ทุกคนหมกหม้อต่อ
เออหมกหม้อปกติใส่ใบตองเขาสิเฮ็ดแบบกินง่าย
โอ้ มา หดยั่วๆซิมเนาะ FC ครั้งที่แล้ว
อาหารขั้นเลิศมัน
FC ถ่ายกันว่าน้องนูนซีซิมบอนะคะ มาคลิปนี้ค่ะนะคะซิมนะคะซิมกับซิมนะคะมา
<laughs> คล้ายๆกับไข่คล้ายๆกับไข่มดไอ้
นะคะทำ
ส้มไข่มดแดงเอาไหมนะ คล้ายกันเลยละ
มันน่ะนัว
เนาะ
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่2สีนุ่น Channel นะคะสบายดีพี่น้องสักครู่สักคนFC ทั้งหลายค่ะ จากคลิปที่แล้วนะคะที่เฮาได้ไปบุกนะคะรังของต่อหัวเสือนะคะเฮาไม่ได้บุกนะคะทีมงานนะคะลุงเบิ้มนำคนบุกนะคะ ก็ เราจะเอาไปทำเมนูเด็ดนะคะ ตอนนี้นี่แกะนะคะ มีทีมงานแกะก็คืออีแม่นะคะกับนาซาตอนนี้แล้วก็นั่นนี่ก็อีพออีแม่นะแกะต้องกันนะคะ ทุกคนก็ได้หลายเติบเนาะนะซาแม่นบอก
หลายอยู่
หลายเติบเลยล่ะค่ะทุกคน
หลายหลาย
ใครยังไม่ดูคลิปนะคะ ตอนเอานะก็ไปย้อนดูได้นะคะ แต่คลิปนี้นี่เราจะมาทำเมนูแรกเลยก็คือเมนู
มกมก
มกมกมก
มก
หมกหม้อนะคะบ่ได้หมกแบบใบตองเนาะมื้อนี้เราหมกเพราะว่าเราจะกินเลยนะคะนะสัตว์หิวแล้วนะสัตว์เห็นก็หิวแล้ว
มก แม่นมกเฮามกใส่หม้อ <laughs> อยู่แล้ว
<laughs> เดี๋ยวจะหมกหม้อจะได้เร็วๆพร้อมเนาะหมกหม้อ
แม่น
สูตรทำคล้ายๆหมกทั่วไปอยู่นะนั่น
แม่นคล้ายๆกัน
คล้ายๆคล้ายๆกับมกปลาซิวคล้ายๆกับมก
อ๋อคล้ายๆกับหมกปลาซิว
ใส่หอมใส่ไผ่ตู่เนี่ยนะ
แม่น ไข่หอมผัก
นะคะ
พริกร้อนจักหน่อย
อีตู่
เดี๋ยวจังพา FC จะมาจะพาบาไปเบิ่งนะคะ เดี๋ยวสูตรคุณนันอีกเนาะแต่ว่าการนั้นก็ว่าคือหมกทั่วๆไปเลยบอกว่าจะเป็นหมกปลาหมกหยังหมกต่อหัวเสือนี่กะ
แม่นแม่น
คือกัน โอ้ ตัวนี้นะคะ ยังเดินอยู่นะคะนั่น
ฆ่ามันไหมลูก
ตัวนี้นะคะ เดินอยู่
ไหน
เนี่ยนี่
โอ้มันอ่อนอยู่ตัวนี้
ผิดยุบนะคะ นะซานะยุบหนึ่ง
มันยังอ่อนอยู่
นั่นกระติกอยู่
นะคะ ไปค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวขอตัวไปเอ็ดอันนี้ก่อนด้วยค่ะไป
ได้บ่ ก็ได้เล็กน้อยปลาเล็กปลาน้อย
เกือบเด้
ดุยดำ ดุยดำกินข้าวอย่างดุยดำนะ คนเฝ้า หุงข้าว ดุย สองดุย
เครื่องมันแบบนี้ต้นหอม ผักอีตู่
ใส่ผงนัว
ผงนัว ใส่จักหน่อย พอได้นัว จ้า
เกลือ เกลือเนาะ อันนี้เอิ้นเกลือ ยั่วๆ เนาะ นั่นน่ะเนาะ
แม่น
โอ้ย หมกหม้อต่อ
เออ หมกหม้อ ปกติใส่ใบตองเขาสิเฮ็ดแบบกินง่ายๆ เพราะว่ามันบ่แซ่บเลยพวกนี้ เครื่องปรุงไปเลย เพราะมันนัวในตัวอยู่แล้ว
<laughs> ดุยหน้าตาแบบหิวข้าวเหรอ ดุย ดุยดำ อีนาง ทุกคนดูดุยดำ สงสัยหิวข้าวและเครียดแล้วนะคะ บ่ได้กินข้าว อันนี้คือแค่ตั้งแก๊สแล้วก็ปิดไว้เลยบ่นั่นน่ะ
เดี๋ยว
วันนี้เร่งด่วนนะคะ เอาใส่น้องแก๊สไปก่อน นี่นะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกัน โอ้ บาด ยั่วๆ
อีกจักหน่อยก็ได้ ประมาณนี้
แต่ส่ำนี้ก็ได้เนาะ ถ้าผู้ใดมักส่ำนี้บ่นั่นน่ะ
แม่น อีกจักหน่อยก่อน
มันเพิ่งเคยมีเลยเนาะอยู่โคกมันบอก
แม่นปกติบ่เห็นแต่ปีนี้นั่น เกิด
โอ้นะคะข้าวแรงนะคะมื้อนี้แล้วแล้วนะคะ
ข้าวแรงเอา
ทุกคนก็มกหม้อเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวให้นาซากับอีพอเพิ่นซิมก่อน
ชิมก่อนชิมก่อน ชิม
เป็นเอาเลย
อืม
สุดยอดขนาด
แซ่บขนาด <laughs> อืม
ปีละครั้งเนาะ
แต่ละครั้ง นะครับ
มันจะคล้ายๆกันครับไอ้ไข่มดส้มไข่มดแดงนะ
โอ้ครับ อืม
เนาะ
เยี่ยมเยี่ยม
ปีละเธอแล้วนี่
มาเด้อครับกินน้ำกันเด้อ
แม่น
กินกับอัน
หน่อไม้ต้ม
ต้มหน่อไม้
หน่อไม้ต้ม มานะครับเด้อกินข้าวน้ำกันครับ
นะ ครับมากินน้ำกัน
เมนูชื่อว่า
ทุกคน
มก
หม้อต่อหัวเสือ
ไข่
<laughs> ชื่อยาวมาก หมกหม้อต่อหัวเสือนะคะทุกคนไหม
แม่น
บกมอต่อนะครับ
หมกหม้อต่อ
<coughs> ปีละครั้งครับ โอ้แซ่บแซ่บ
แม่น
อีพอกินล่าสุดตอนไหนนี่
บ่ค่อยกิน
โอ้ยพอไม่เคยกินกินเนื้อแรกเลย
เอากินได้แล้ว
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรก
กินครั้งแรกเลยนะคะโอ้ สุดยอดเลยมันน่าจะมีครั้งต่อไป
อืม
มี
<laughs> ถ้าเกิดมันมีอีกนะคะ
เพราะว่า อยู่โคกเขาก็ยังอยู่เดี๋ยวยังอุบไปก่อน
พูดไปก่อนเนาะ
เดี๋ยว FC สิมาโพก่อนนะคะบ่ได้นะ
เดี๋ยว
อืมเดี๋ยวจะมีคนมาลัก
คะ <laughs> รักบ่ได้เลยนะสัตว์ห่วงนะคะเฝ้าทุกวัน โอ้นะคะเมนูนะนั่นๆก็มีแกงหน่อไม้ด้วยนะคะมื้อนี้เฮาครบ
มา อืม มัน
แกงหน่อไม้ต้มหน่อไม้นะคะมากินข้าวแลงนำกันเด้อนี่
อืมครับ
มาค่ะทุกคนก็ทนเสียงเรียกร้องบ่ไหวนะคะจากอีพอกำนันศาสตร์บอกว่าต้องมาซิมนะคะ <laughs> น้องนุ่นก็
นั่น
ซิมเนาะ FC ครั้งที่แล้ว
อาหารชั้นเลิศ
FC ถ่ายกันว่าน้องนุ่นซีซิมบอนะคะมาคลิปนี้ค่ะนะคะซิมนะคะซิมกับซิมนะคะมามันดูจะคำนะคะว่ามันจะเป็นเนาะเลยนะคะ
นั่น
กินกับเจ้าก็ได้เด้อนี่
นั่นนะกินกับข้าวเจ้าเนาะ
เจ้า
เพราะมันเป็นทั้งตัวอ่อนแล้วก็ทั้ง อยู่เพื่อจากโตสองตัว
นั่น เอาเลยสองสามตัวเลย
สามตัว
แบบนั้น
นะคะเอากินทั้งมีทั้งตัวที่เป็นหน้าตัวที่เป็นไข่มันนะคะทุกคนแต่ตัวดำๆนะโบกล้ากินนะคะนี่สามตัว
มันก็คล้ายกันกับเฮา นั่น คล้ายๆกับไข่คล้ายๆกับไข่มดไอ้
นะคะทำ
ส้มไข่มดแดงเอาไว้ละ คล้ายกันเลยละ
มันน่ะนัว
เนาะ ยอดสุดยอด
อืม
แซ่บเพราะ
เฮ้ยสุดยอดมัน
ดีใจเลย
มันสิแซ่บกว่า
อืม
ไข่มดแดง
ดีใจแล้วละ
มันเนาะมันแล้วก็
แม่น
มัน
กลมกล่อมในโตของมันเอง
นั่น แม่น
นะคะทุกคน
มันบ่เปลืองเครื่องพวกปรุงใส่นิดนึงพวกน้ำปลาพวกเกลือกันนิดนึง
นิดเดียว
เพราะว่ามันนัวอยู่แล้ว
อร่อยเลยละแซ่บเลยละเพราะว่า
ใช่ซิมอีก
อาหารชั้นสูงสุดยอดเลย
มันคือคล้ายๆกันกับนั่นละ
เดี๋ยวซิมแบบบ่ใส่เขาติดใจแล้วหนึ่งนะคะหกตัว
แม่น <laughs> ติดใจเลยละ
มันก็แตกปอในปากแล้วก็มันจะมันๆ
มาด้วย
มันก็จะ มันๆแล้วก็มันๆนี่มันบ่แม่นมันแบบบ่แซ่บแบบมันๆแบบกลมกล่อม แล้วก็เครื่องปรุงนั่นก็อย่างที่บอกบ่ได้ปรุงหลายเลย อร่อย สุดยอด กินเทื่อแรกในชีวิต <laughs> คือกันเลยก็อีพอบ่เคยกินจักเทื่อ ก็สุดยอดค่ะทุกคนก็
น้าชาติได้กินทุกปี
นะคะกินทุกปีมันไปอยู่ไสมานะคะบ่เคยกินเลย
แม่ แต่ก็หายากอยู่
แต่มันหายากแล้วก็ราคาแพงเนาะ
แพง
แต่ห้ามนะคะ FC ห้ามมาหลอยนะคะ ที่มันมีอยู่ตอนนี้ <laughs> อยู่โคกเขายังมีอยู่แต่ว่าน้าชาติเฝ้าทุกมื้อนะคะบ่ได้ดอกนะคะ
บ่หนีจากโคกจักเทื่อ
<laughs> บ่หนีจากโคกนะคะบ่ได้ดอกนะคะ FC ผู้ใดจอบอยู่เนาะโอเคคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อถ้าเกิดผู้ใดมักเนาะก็อย่าลืมกดไลค์ค่ะ แล้วก็กด Subscribe ด้วย รอติดตามด้วยนะคะ ว่าคลิปหน้าเฮาจะเฮ็ดเมนูหยังอีกบ่หรือว่าทำคลิปอะไรที่โคกหนองนาก็รอติดตามด้วยนะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครยังบ่ทันได้เบิ่งคลิปที่เฮาไปเอากะไปย้อนดูได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนขอบคุณค่ะสบายดีบ๊ายบาย
มาเด้อครับ
ค่ะมาเด้อมาเด้อนะคะ
แรง
อุ๊ยบ่อยากสด FC เลยสิกินผู้เดียว <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นเนอะ